มิถุนาฟ้าเปิด คุณจะพบเจอกับสิ่งใด มิถุนาฟ้าเปิด คุณจะพบเจอกับสิ่งใดนะคะ ว้าว อีกไม่กี่วันก็มิถุนาแล้วนะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่า มิถุนา โอ้ ลงมาแล้วหนึ่งใบเนาะ มิถุนาฟ้าเปิดแล้วนะคะ พฤษภาฟ้าใหม่ แต่มิถุนาฟ้าเปิดแล้ว มาดูกันนะคะ ฟ้าเปิดแล้วคุณจะได้พบกับสิ่งใดนะคะ ใบแรกเลย The Lover ความรักมาก่อนเลยนะคะ มาดูซิยังไง อ้าว ไพ่ก็ตกมาแล้วหนึ่งใบ มายังไงนี่ โอ้โห ความรัก ราชาเหรียญ การเงิน โอ้ Wheel of Fortune โชคชะตา โอ้ Knight of Cup สุดยอด ไพ่สวยมาก โอ้โห Ace of Wands โอ้ มีไพ่ตกออกมาแม่หมอต้องเอา โอ้ ไพ่สวยมากวันนี้ The Lover เลยนะคะ ความรัก การเงิน โชคชะตาของคุณ ความสุข ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ คุณจะกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์ทั้งการเงินความสุขเข้ามาพรั่งพร้อมเลย ในมิถุนาฟ้าใหม่ โอ้ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับพลังงานดีๆ บวกๆไปเลยนะคะ ทั้งการเงินความรัก การงานที่ดีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าใครสนใจดูไพ่ส่วนตัวทักแชทแม่หมอได้เลยนะคะ พลังงานของมิถุนาดีมาก และพลังงานดีๆบวกๆไปได้เลยค่ะ